สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุกท่านนะครับวันนี้จะฟัง ห้า ขั้นตอนสู่การเทรดให้ได้กำไรจริง ถ้าคุณทำตามนี้ได้นะ คุณจะนำหน้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเทรดทั้งหมดเลยนะครับ ไอเดียนี้ผมได้มาจากเป็นทวีตคุณเรเนอร์เตียวนะครับ ห้า ขั้นตอนสู่การเทรดให้ได้กำไรจริงครับ เขาบอกเลยนะว่าเขาเคลมนะว่าถ้าคุณทำตาม ห้า เรื่องนี้ได้นะ ห้า ขั้นตอนนี้ได้นะ คุณจะนำหน้านักเทรด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย น่าสนใจนะครับ น่าจะเป็นข้อมูลที่ดีสำหรับนักเทรดมือใหม่ ที่อยากจะประสบความสำเร็จได้จริงๆครับ คือครับทุกคนเข้ามาเล่นหุ้นหรือเทรดหรือลงทุนอะไรก็ตามนะ ทุกคนมีความฝันนั่นแหละ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะทำเงินให้ได้มากมายครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะ คือมันคล้ายกับการวิ่งมาราธอนนะ ทุกคนเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นเดียวกันนะ อยากรวย อยากรวย แต่เกมการเทรดมันไม่ใช่การวิ่งสปรินต์ไง แต่มันเป็นมาราธอน เมื่อเวลาผ่านไปครับ คนที่หมดใจ หมดไฟ หมดตัว ก็จะเริ่มออกจากเกมไปเลยครับ มันจะเหลือคนที่ไปถึงเส้นชัยน้อยมากเลย นี่เป็นเรื่องจริงครับ ทุกคนฝันใหญ่เหมือนกัน แต่พอลงมือทำแล้ว กลับไม่ได้ตั้งใจเท่ากันครับ น้อยคนนักที่จะฝึกอย่างจริงจัง น้อยคนนักที่จะอึด ส่วนใหญ่แล้วต้องการอะไรง่ายๆไวๆเร็วๆ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะรวยจากการเทรดจริงๆ คุณจำเป็นต้องคิด และทำแตกต่างจากคนส่วนใหญ่นะฮะ ผมเป็นคนที่ชอบทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่า ผมว่าการเทรดเป็นเกมที่มันมันสร้างคนให้เป็นคนจริงนะ มันพัฒนาเรามนุษย์เนี่ยนะ พัฒนานักเทรดให้เป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นได้นะ ถ้าเราเข้าใจการเทรดอย่างแท้จริง เราสามารถเอาการเทรดไปประยุกต์ใช้กับการใช้ชีวิตได้ เมื่อเราสำเร็จจากการเทรดทำเงินจากการเทรดได้นะ เราก็จะเป็น เป็นหลัก เป็นแหล่ง เป็นที่พึ่งพิงให้กับคนรอบข้างนะ คือการเทรดมันสร้างคนเป็นคนจริง ทำให้เราเติบโต เป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นได้นะ แล้วก็เราสามารถเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้างได้ ดังนั้น ผมว่าถ้ามาแล้วอย่าได้ท้อแท้ใจหรือถอนตัวไปไวเกินไปนะ สู้ต่อครับ สู้ต่อ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ไม่เลิกล้มง่ายๆ และตั้งใจพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังนะ มี Growth Mindset นะ ผมมั่นใจว่าคุณจะไปถึงเส้นชัยแน่นอน ผมจะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ให้คุณเห็นว่าเออเนี่ย คนที่ใช้เวลาไปสิบปี แล้วไม่เลิก เขามีอะไรอยู่ เป็นแรงผลักดันทำให้เขาไม่ยอมเลิก และเขา จะหาแนวทางที่จะสำเร็จได้อย่างไร เขาหาจิ๊กซอว์ได้ขาดได้อย่างไรครับ ผมว่าถ้าคุณไล่ฟังคลิปผมที่ทำมาเรื่อยนะ ตั้งแต่แรกเลยนะ เห็นว่าพัฒนาการผมมีมาเรื่อยครับ ตั้งแต่การ ให้ความสำคัญกับเทคนิค เรื่องของกราฟต่างๆนาก็เปลี่ยนไปเรื่องของ mindset เรื่องของทัศนคติต่างๆนานาครับ การบริหารความเสี่ยงความเข้าใจการยอมรับมันเป็นการเติบโตครับ ลองไล่อ่านดูลองไล่ฟังนะครับ คุณเห็นชีวิต เป็นเหมือนกับเส้นทางชีวิตของคนคนหนึ่งที่ เข้ามาเส้นการเทรดแล้วก็พัฒนาเรียนรู้และเติบโตไปเรื่อยนะฮะ กลับมาครับที่ ห้า ขั้นตอน สู่การเทรดให้ได้กำไรจริงฮะ คุณเรนเนอร์บอกว่าถ้าคุณทำตาม ห้า ขั้นตอนนี้นะ รับรองว่า คุณนำหน้านักเทรด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย หนึ่งคือครับ อ่านหนังสือ หรือบทความที่พิสูจน์แล้ว ว่าทำได้จริงครับ backtest แล้ว work ครับ สอง สกัดแนวคิดสำคัญออกมาครับ สาม พัฒนาระบบเทรดจากแนวคิดเหล่านั้น สี่ ทดสอบระบบครับ แล้วก็ ห้า เทรดตามระบบครับ นี่ฮะ นี่เป็นขั้นตอนของการสร้างระบบเทรดเลยฮะ ชัดเจนฮะ ถ้าคุณอยากจะนำหน้านักเทรด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับ คุณต้องเทรดเป็นระบบครับ ถ้าอยากนำหน้านักเทรด ถ้าอยากมีผลงานนะ นำหน้านักเทรด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด คุณต้องเทรดตามระบบ ซึ่งคุณต้องหาและสร้างมันขึ้นมาครับ หาไงครับ อ่านหนังสือครับ หรือบทความที่ backtest ละ แนะนำนะครับ แนะนำนะสำหรับผมเองนะ ผมเป็นสาย CANSLIM ผมชอบมาก ผม ผม ผมชอบเส้นค่าเฉลี่ย ผมชอบ price action ผมชอบ price pattern และผมก็รู้สึกว่า เออ เรื่องของพื้นฐานมันก็มีส่วน ต่อการที่ทำให้ราคาวิ่งขึ้น demand supply นะ ผมจึงค่อนข้างมีอคติกับ CANSLIM แต่เฉพาะหนังสือพี่มาร์คมานิวนี่นะฮะ คัดหุ้นชั้นยอดด้วยระบบชั้นเยี่ยมเอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันเล่มเก่าละ ปกเก่า ปกใหม่ชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะ คิดแล้วเทรดอย่างแชมป์อ่า แล้วก็เทรดอย่างพ่อมดตลาดหุ้นใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ หนังสือของปู่โอนิลครับ How to Make Money Stock หรือว่าชื่อไทยชื่อว่า คัดหุ้นชั้นยอดด้วยระบบชั้นเยี่ยมครับ สองเล่มนะครับ อ่านครับ ศึกษาครับ นี่คือ หนังสือที่เก็บสถิติหุ้นผู้ชนะเอาไว้มากสุดครับ โดยเฉพาะหนังสือ How to Make Money Stock นะ โอ้โห ร้อยหน้าแรกครับ นั่นแหละครับ Back Test ครับ หุ้นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่มันทำทรงไงครับ ศึกษาอ่าน เปิดอ่าน เปิดอ่าน วนซ้ำ วนซ้ำ วนซ้ำนั่นแหละครับ ทำให้คุณจำ มีคนหนึ่งครับที่เดี๋ยวจะขึ้นปกหนังสือเล่มใหม่ Market Wizard อะคอลาเมื่อกี้ว่าเนี่ย เขาพบเลยว่านะ การศึกษา การเรียนรู้ว่าหุ้นผู้ชนะในอดีต ทำพฤติกรรมยังไง ศึกษาซ้ำๆย้ำๆจนจำขึ้นใจมันจะกลายเป็นเหมือนกับ เรียกว่าเป็นเป็นสายตาครับ สายตาเซียนนะเออเนี่ยจับแล้วก็ ทำให้เราเห็น ลักษณะหุ้นผู้ชนะ หุ้นดาวรุ่งที่มีโอกาสเป็นผู้ชนะในในอนาคตได้อย่างไม่ยากครับ ฝึกครับเนี่ย สำหรับผมนะ CANSLIM เนี่ย work มากครับ จะ CANSLIM จะเซป้าก็ตามนะเหมือนกันฮะอ่านเลยครับหนังสือสองเล่มเนี่ยของพี่มาร์คมาเนลนี่เขียนแล้วก็ หนังสือของปูโอนิลวิลเลียมวิลเลียมเจโอนิลเขียนนะอ่านนะครับ อ่านหนังสือที่ คนสำเร็จแท้จริงเขียนแล้วก็มี วิธีการแนวทางที่ backtest แล้วว่ามันใช้ได้จริงครับเนี่ย เลือกเฉพาะคนสำเร็จเขียนเท่านั้นแล้วก็ เนื้อหา ผ่านการ backtest เป็นอย่างดีครับ สองครับ อ่านผ่านๆไม่พอนะครับบางคนโอ้เนี่ยฉันอ่านสิบรอบแล้วแต่ พอถามจริงอะ จำอะไรไม่ได้เลย นั่นเป็นการเน้นปริมาณครับไม่เน้นคุณภาพดังนั้น อย่าแค่อ่านผ่านๆอย่าแค่เอาจำนวนรอบครับแต่ คุณต้องรู้แนวคิดหลักนะว่าเนี่ย สัญญาณเข้าเขาคืออะไรนะฮะ หุ้นที่เขาเลือกซื้อมีลักษณะแบบไหนนะฮะ จุดเข้าซื้อเป็นยังไง พฤติกรรมผู้ชนะเป็นยังไงครับ มีอะไรที่สนับสนุนการเคลื่อนไหวบ้างมีอะไรที่เป็นกรอบของการดูบ้างครับ คุณต้องรู้ว่าหัวใจกลยุทธ์คืออะไรครับเพื่อนำใช้จริงพวกนี้ จำเป็นจะต้อง ให้เวลากับการ ละเลียดแล้วก็ทำความเข้าใจครับ ผมใช้หลักการนี้ว่าคือผมกลับมาอ่านซ้ำครับ คือผมจะไม่ตะลุยอ่านมาอ่านรอบเดียว ทั้งเล่มจบแล้วผมก็ไปเทรดเลย ไม่ใช่ครับผมอ่าน อ่านทับอ่านบทที่ผมสนใจแล้วก็เอาไป work ทำดู แล้วก็กลับมาอ่านซ้ำครับ แบบเนี้ย อ่านใช้ อ่านอีกรอบนึงไปใช้แบบเนี้ยทำให้เราเห็นครับว่าเออเนี่ยตกลง มีบางอย่างมีเรื่องไหนบ้างที่เราเราทำแล้วมันมันมีปัญหา ผมเชื่อเลยนะว่าคำตอบมันมีในหนังสือครับเพียงเราไม่เจอครับ เพราะว่ามีหลายเรื่องครับที่เราต้องเจอด้วยของจริงก่อนเรายังเข้าใจสิ่งที่เขาสื่อครับดังนั้นน่ะ อย่าอ่านแค่รอบเดียวหรืออ่านผ่านๆแล้วก็ทิ้งไปหาเล่มใหม่ไม่ดีครับพี่มาร์กยังบอกนะว่า หนังสือ ที่มันสุดยอดจริงนะ ไม่ควรอ่านรอบเดียวครับ สามสิบรอบขึ้นไปครับ ซึ่งสามสิบรอบนั้นผ่านการ อ่านนำไปใช้และกลับมาอ่านซ้ำครับอ่านนำไปใช้ แล้วก็ อ่านซ้ำครับ เป็นเรื่องจริงฮะช่วยได้ครับช่วยคุณนั้นมีความรู้ที่แน่นขึ้นผ่านนะครับผ่านประสบการณ์จริงคุณฮะ ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณจำได้ดีกว่าประสบการณ์จริงคุณครับ แค่อ่านนะครับ ผ่านไปไม่กี่วันนะคุณลืมหมดนะฮะ แต่คุณเอาไปทำไปลองทำใช้จริง ทดสอบจริงแล้วก็มีรีวิวจริงบันทึกการเทรดจริงนะนั่นแหละครับ จำลึกซึ้งขึ้นครับพวกนี้ใช้เวลาเนาะ จากนั้นครับ ที่สุดแล้วนะ คุณจะไม่สามารถที่จะ ลอกเลียนแบบระบบเทรดจากหนังสือนั้นได้หรอก คุณต้องมาหา จุดเข้าเองครับ เรียกว่าเป็นสร้างระบบเองครับ กำหนดจุดเข้าออกเอง stop loss เอง ขนาดการวัดความเสี่ยงเอง position sizing เองเพราะอะไรครับ แต่ละคนครับ ทำไมคุณต้องหาจุดเข้าออกเอง stop loss เองขนาดความเสี่ยงเอง position size เพราะว่าความสามารถในการรับความเสี่ยงต่างกันนะแต่ละคนเซียนตอนเขาเขียนนะครับเขาเขียนอยู่บนพื้นฐานของคนที่โอ้โหทุกอย่างมันเพียบพร้อมนะเขามี position เขามีเงินในพอร์ตเป็นร้อยล้านเนี่ยแต่เราเองล่ะ เรามีพอร์ตเป็นแค่หลักแสนเนี่ยหลักหมื่นเนี่ยนะ ดังนั้นความสามารถในการรับความเสี่ยงต่างกันแล้ว คุณจำเป็นต้อง พัฒนาสร้างระบบที่เหมาะกับจริต เหมาะกับสิ่งแวดล้อมเหมาะกับพื้นฐานคุณในตอนนั้นฮะ ต้องใช้เวลาในการทำฮะ ที่สำคัญครับ คุณต้องมีจุดเข้านะครับที่ คุณไว้ใจได้ ไว้ใจได้ในที่นี้ไม่ไม่ใช่หมายความว่าชนะทุกครั้งนะแต่ว่าเฮ้ยเข้าแล้วฉันสบายใจที่เข้าตรงนี้ แต่ขณะเดียวกันนะเฮ้ยถ้า ถ้ามันผิดทางมาฉันสบายใจที่จะหนีเหมือนกันนะ พวกนี้ครับเป็นสิ่งที่คุณต้องหาให้เจอ มันคล้ายกับคุณต้องหา ที่ทางคุณให้เจอในในสนามการเทรดนะครับ มันคล้ายกับว่าใช่ไหมฟุตบอลนะคุณไม่สามารถเล่นทุกตำแหน่งได้หรอกคุณต้องเลือกเฮ้ย ฉันเหมาะกับ กับการเป็นกองกลางตัวรับว่ะเนี่ยคุณต้องหาที่ทางตัวเองจุดที่คุณวิ่งจุดที่คุณ จุดที่คุณต้องต้อง ต้องรับผิดชอบต้องโฟกัสอยู่ไหนครับ การเทรดเช่นกันนะ จุดเข้าซื้อจุดออกของคุณนั้น ขนาดความเสี่ยง position size มันต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานจริต ความสามารถรับความเสี่ยงคุณแล้วก็ความคาดหวังตัวคุณนะครับ หาให้เจอครับ พอคุณหาเจอนะฮะ พวกนี้นะ การจะหาระบบเทรดเจอที่มันใช่นั้นต้องผ่านการทดสอบครับ พอทดสอบแล้ว work นั่นแหละครับ หาเจอปั๊บเนี่ย สุดท้ายข้อ ห้า การทำตามระบบนั้นจะง่ายละ การทำตามระบบเป็นเรื่องที่ง่ายครับ ถ้าคุณ พัฒนาระบบจนกระทั่งมันลงตัวได้แล้วนะฮะ ความลงตัวนั้นอ่ะมันจะ เป็นสิ่งที่คุณเชื่อ พอคุณเชื่อการทำตามก็ง่ายขึ้น คุณเคยอ่านหนังสือ Trading in the Zone ได้ไหมครับ เขาบอกเลยว่านักเทรดที่เก่งนะ เขาจะลงมือทำโดยที่ไม่ตั้งคำถามนะครับ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถลงมือทำได้โดยไม่ตั้งคำถามนะ แค่ลงมือทำนะอยู่ในโซนนะ ระบบเทรดคุณมันต้องมาจากตัวคุณไง backtest มาดีแล้ว คุณเข้าใจมัน ทุกอย่างมันหมุนอยู่บนพื้นฐานคุณแล้ว นั่นแหละครับ การลงมือทำจึงเป็นสิ่งที่ง่ายครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับไปคิดต่อนะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ